เวที Impact Arena แห่งนี้นะครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันของศิลปินหลาย ๆ คนทีเดียวที่จะอยากขึ้นเวทีนี้นะครับ แล้ววันนี้ 12 นักล่าฝันของซีซั่น 10 ได้มีโอกาสแล้ว ที่จะขึ้นมาแสดงความฝันของพวกเขา โชว์แรกเปิดรอบชิงชนะเลิศวันนี้เป็นใครครับ
เรียกได้ว่าโชว์แรกนี่เป็นโชว์ที่สำคัญนะครับผม ก็นักล่าฝันคนแรกนะครับ เป็นหนุ่มสไตล์ร็อก rock and roll จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นมือเบสนะครับ อยู่วงดนตรีที่ชื่อว่า Mentally Ill นะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาออกมาล่าฝันมาเป็นนักร้องบ้างนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะมาในเพลงเจ็บกว่าคือฉันนะครับ ของศิลปิน Retrospect นะครับผม ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับตอง V8 ครับ
และนี่คือนักดนตรีที่ผันตัวเองมาเป็นนักร้อง ว่าที่สุดยอดนักล่าฝันคนที่ 10 ของประเทศไทย ตอง V8